สวัสดีครับจะมาสอนวิธีโอนย้ายข้อมูลนะเนี่ยแล้วดูข้างล่างนะครับเห็นปะ จะมีโอนย้ายข้อมูลอยู่นะครับเรากดไป ถ้าใครเป็นเฟซก็ให้ใช้เฟซนะครับถ้าใครเป็นโอนย้ายข้อมูลแบบ ไอ ดี ก็ให้ใช้ ไอ ดี เด้อ มาครับข้างบนคือ ไอ ดี นะครับข้างล่าง คือรหัสที่เราตั้งเองเด้อ มันต้องเป็นรหัสตั้งเองที่เราตอนโอนย้ายข้อมูลนะครับ อันนี้คือแบบนี้นะของผม เป็นรหัสกราฟนะผมเข้าให้ดูนะ มันมีน้องบอกอะไรนะอะไรนะบอกว่าเข้าให้ดูหน่อย
One Piece Bounty Rush。
อืม รอแป๊บนึงครับ เข้าก่อนเข้าก่อน นี่นะครับมันเป็นรหัสชื่อกราฟนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ